ถ้วยนี้นะคะก็จะเป็นซุปเห็ด แล้วก็เป็นซุปเห็ดใส่ ไม่ใช่ซุปเห็ดสิ เรียกว่าซุปปลากระพงขาว ใส่เห็ดหอม ใส่หัวไชเท้า แครอท หอมยาวของญี่ปุ่นนะคะ จะเห็นว่าตอนที่เขามาเสิร์ฟก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นถ้วยอย่างนี้ที่เขาปิดฝาไว้ แล้วพอเราเปิดออกมา มันก็จะมีทองใช่ไหมคะ เป็นแผ่นทองคำเปลว แล้วก็ตรงฝาก็จะเป็นรูปนกกระสาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งไม่ใช่นกกระสาธรรมดานะคะ นกกระสาอันเนี้ยจะมีอยู่ที่ฮอกไกโดเท่านั้นนะคะ ชื่อขออนุญาตจำไม่ได้ แล้วก็อาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ คือไม่ได้ให้ดู ไม่ได้ให้ชิมแค่รสชาติ แต่ว่าเขาจะให้เราริมรสทั้งรสชาติของอาหาร แล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งอาหารหรือว่าเป็นภาชนะที่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออิ่มทั้งกายแล้วก็อิ่มทั้งสายตานะคะ อันนี้คือเป็นหลักในการปรุงอาหาร หรือว่าหลักในการทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครทำได้มันก็ดีอะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานแล้วค่ะ いただきます。